แกะกล่องสุ่ม One Piece Film Red หุยโซโลเฮ้ยได้ลูฟี่แล้ว อย่างสวยครับทุกคนดูฮะ เราจะมาแกะให้ทุกคนดูนะ ว่ามันคืออะไร คงได้ทราบกันแล้วนะครับว่าผมเนี่ยได้พากย์ใน One Piece Film Red ด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผม NEGI ครับผมวันนี้ฮะผมจะมาแกะกล่องสุ่ม One Piece Film Red โอ้โห นี่มากล่องแบบแดงๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นกล่องสุ่มที่ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันว่า ข้างในจะมีอะไรที่ของ One Piece Film Red บ้างนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมติดทุกคนไว้ว่า จะรีวิวของที่จับอิจิบังกุจิจากร้าน Spirit Channel มาเนี่ยแหละ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่นะฮะ ก็จะมี figure model ที่เป็นโอเด้งนะครับ แล้วก็จะมีของอันอื่นที่เราจับมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แกะอันให้ดูอันนี้เป็นที่รองแก้วนะฮะ เรามาลุ้นอันนึงผมแกะไปแล้วได้เป็นกัปตันคิดนะครับ แต่อันเนี้ย เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่าเราจะได้อะไร ลุ้นไปพร้อมกันครับ 1 2 ตึ้ง ได้อะไรวะ เฮ้ยไคโด ว้าว นี่ครับได้เป็นที่รองแก้วไคโดนะฮะ สวยๆเลย เจ๋ง นี่อันนี้เป็นผ้าที่ผมจับมาแล้วก็ผมเลือกอันแรกเลยนะ นี่เป็นผ้าแบบนี้ครับทุกคน โคตรเท่นะฮะ เป็นผ้าตอนที่ <laughs> สามโจรสลัดนะครับ โดฟามิงโก้เอ้ยไม่ใช่โดฟามิงโก้ทุยทาฟาก้ารอนะครับ ลูฟี่แล้วก็กัปตันคิดนะครับ ที่ไม่ยอมหลบพลังของบิ๊กมัมนะฮะ ที่แบบยื้อคือแบบมันกวนตีนดีอะ นี่เป็นผืนเล็กนะ มันจะมีผืนเล็กกับผืนยาวนะครับ ต้องบอกว่านี่ของแท้หมดเลยนะทุกคน ตอนที่ผมไปจับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปจับอิจิบังกุจินะฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็จะเป็นจับอิจิบังกุจิ battle กับพี่จูนนะ นี่ครับลูฟี่ นี่ฮะมังกี้ดีลูฟี่เกียร์4ด้วยครับ โคตรเท่ครับ ต่อมาครับนี่ครับกล่องใหญ่ครับ โคสกิโอเด้งนะฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตั้งแต่จับมาเนี่ย ว้าว นี่โอ้นี่ครับ อันใหญ่มากทุกคน ฉากหลังเป็นแบบนี้ด้วย สวยงามมาก ต่อไป เราจะทำการ แกะโคสกิโอเด้งออกมานะครับ อย่างสวยครับทุกคนดูฮะ นี่ โอเด้งอยู่ในหม้อโอเด้งนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันแอบตลกร้ายนิดนึงนะ ตัว plate ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้โหโคตรสวย นะฮะ แล้วก็ติดคำพูดเอาตรงพวกนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้เราก็ไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปครับ สิ่งสุดท้ายที่เราจะมาแกะกันในวันนี้ก็คือนี่เลย กล่องสุ่มที่ผมบอกนะ ว่ามีอะไรกันบ้างมาครับ ทุกคนเราจะแกะไปพร้อมกันครับ จ้าจานนี่ครับโอ้โห มีขนมมีอะไรด้วยทุกคนดู นี่ฮะโอ้โหของเต็มเลย นี่ครับมีขนมด้วยนะ ขนมบิ๊กวันนะครับเฮ้ยมีดาบพิฆาตอสูรด้วย นี่มีดาบพิฆาตอสูรด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันไปทีละชิ้นครับว่ามีอะไรบ้างโอ้ เป็นอิจิบังกุจิเป็นปกแข็งครับทุกคน สวยมากทุกคนดู โคตรสวยครับ ชิ้นต่อมาครับเฮ้ยอันนี้เป็นชิ้นเล็กๆว่ะทุกคน มีกล่องในกล่องอีกทีครับว้าวอย่าบอกนะว่าการ์ดวันพีซ ใช่หรือเปล่า นี่ครับทุกคนโอ้โหมี4ชิ้นเลยอ่ะเป็นสติกเกอร์เหรอว้าวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเดี๋ยวที่รองแก้วอีกแล้วเราแกะเลย หุยโซโล ด้านล่างมีอีกแล้วครับนี่เป็นที่รองแก้วอีกแล้วครับ เราแกะเลย เฮ้ยได้ลูฟี่แล้ววู้ฮู้ เราได้ลูฟี่แล้วครับทุกคน ได้ตัวที่อยากได้หมดเลยนะลูฟี่ไคโดแล้วก็โซโลนะครับ ว้าว เฮ้ยอันนี้มีเป็นการ์ดพลังโอเดงย่าครับทุกคน เป็นการ์ดดราก้อนบอลโอเดงย่าครับ มีอะไรอีกนะอุ้ยโอเดงย่ามา2ใบครับทุกคน เป็นคีปิโตะครับ โอเดงย่ามา2ใบนะอุ้ยเดี๋ยวผมต้องเก็บใส่ซองแล้วเนี่ย นี่มีผ้าลายคิดอีกหนึ่งผืนนะครับ นี่แล้วก็ผ้านี้ครับทุกคน ลายยามาโตะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนี้เป็นผืนยาวนะ นี่โคตรเท่ครับสวยมาก แล้วนอกนั้นก็เป็นขนมขนมขนมครับแล้วก็ นี่อีกอันนึงครับ นี่เป็นเหมือนโปสเตอร์ครับทุกคนที่ เป็น ลายของกัปตันคิดนะฮะ คืออันนี้ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ ผมไปหยิบมาให้ทุกคนดู อันนี้เป็นอันที่ผมแบบ ดีใจมากที่ได้นะครับ นั่นก็คืออันนี้เลยครับทุกคนนี่เป็น ลายลูฟี่นะครับเป็นอิจิบังกุจิชุดเดียวกันเลยที่ผมจับมาได้ในคลิปนะครับแล้วก็มันพิเศษตรงไหนครับทุกคนมันพิเศษตรงที่มันมีลายเซ็นนะครับของพี่จูนนะฮะผู้พากย์เสียงลูฟี่นะครับโอ้โหลงวันที่ไว้ด้วยเนี่ยทุกคนคิดดูดิ จับกันไปตั้งแต่วันที่24เดือน6อ่ะนี่เดือน8เราเพิ่งจะได้มารีวิวกันนะฮะ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะไม่รีวิวไม่ได้เพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับ film red ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดูนะ ว่ามันคืออะไร นี่ฮะทุกคน โอ้โห สีแดงนี่ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใคร Film Red นะครับนั่นก็คือเรือของกลุ่มโจรสลัด ผมแดงนั่นเองครับของแชงนั่นเองนะ นี่นะครับเป็นเรือที่เป็น รุ่นของ Film Red เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นRed Force นะครับ Grand Ship Collection ต้องบอกว่าผมไม่เคยเก็บสะสมอันที่เป็นเรือประกอบแบบนี้เลยนะครับโหสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวผมขอดูด้านในหน่อยว่ามันเป็นยังไง เป็นเหมือนกันพลาหรือเปล่านี่ครับทุกคนด้านในก็จะเป็นแบบเป็นต่อเรือแบบนี้โอ้โห สวยมากครับ แต่นี่ครับทุกคนมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ นี่ฮะ Thousand Sunny ครับเป็นสีแดงครับทุกคนของภาค Film Red เลยครับโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้คือแบบ ทีเด็ดมากนะฮะสองลำนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Spirit Point ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง Spirit Channel นะครับที่ส่งกล่องนี้มาให้นะฮะแต่ก็ต้องบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่กล่องสุ่มหรอกนะครับจริงๆก็คือผมซื้อมากับทางร้านเนี่ยแหละแต่ว่าทางร้านพี่โบกับน้องหลินเนี่ยได้ทำการ ใส่ของแถมเพิ่มเติมนี่นั่นมาให้ด้วยเนี่ยซองอันนี้คือเราไม่ได้ซื้อนะปกโขงปกแข็งอะไรเงี้ยดาบพิฆาตอสูรอ่ะแล้วก็ขนมอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซื้อเขาก็ทำการส่งมาให้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเกี่ยวกับภาค Film Red เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปประกอบเรืออีกทีแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าโอ้โหเรือเนี่ยพอประกอบเสร็จออกมาแล้วมันเท่ขนาดไหนนะครับคงได้ทราบกันแล้วนะครับว่าผมเนี่ยได้พากย์ใน One Piece Film Red ด้วยนะครับก็ต้องขอฝากผลงานในครั้งนี้ไว้ด้วยนะครับแต่จะพากย์เป็นตัวอะไรนั้นผมยังเปิดเผยไม่ได้นะฮะก็ต้องรอทาง Official เขาเปิดเผยก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแต่ว่าผมได้เก็บภาพบรรยากาศต้องบอกว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้คือคุณแบบ คุณจะได้รู้เซอร์ไพรส์ในตอนนี้มากๆนะครับใครที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็จะไม่รู้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าผมได้ทำการเก็บ footage นะครับในตอนพากย์ Film Red นะครับของผมเองด้วยแล้วก็ของ เขาเรียกว่านักพากย์กิตติมศักดิ์นะครับก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับคอนเทนต์ในเดือนนี้นะครับเกี่ยวกับ One Piece Film Red นะครับก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแน่เลยผมขนลุกมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เก็บ footage ที่ต้องบอกว่ามันจะกลายเป็น footage ประวัติศาสตร์นะครับทุกคนตรงที่เราจะมีคลิปวิดีโอ ของนักพากย์กิตติมศักดิ์หลายๆท่านเนี่ยให้ลูกๆหลานๆรุ่นๆต่อไปเนี่ยได้ดูนะครับว่าการทำงานของนักพากย์ไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ One Piece Film Red ต่างๆเนี่ยได้ทำการเข้าโรงในรอบปกติหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะปล่อยคลิปตามมาทีหลังนะครับก็ต้องบอกว่าให้ทุกคนกด Subscribe รอกันไว้เลยนะฮะแล้วถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวในครั้งหน้าใครที่เป็นแฟน One Piece นะครับก็ รอชมกันได้เลยนะฮะสำหรับการประกอบเรือนะครับ แล้วก็สำหรับแฟนๆนักพากย์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการพากย์การฝึกพากย์นะครับ แล้วก็รวมถึงคอนเทนต์ที่เป็นแอนิเมะในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับโอ้โหอย่างที่ผมโพสต์ไปในชุมชนนะว่า Button Man นะครับมีตัวละครใหม่ออกมานะครับ เยอะมากเลย แล้วก็ตัวละครที่ผมพากย์เนี่ยไซตะเนี่ยก็มี Button Man เป็นของตัวเองแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเท่มากนะฮะเป็นสัตว์เป็นอะไรแบบนี้เป็นแมงป่องเป็นหูเยอะ ทุกคนก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย